สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะในเดือนเมษายนของชาวธาตุไฟค่ะชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีเมษค่ะสิงห์แล้วก็ธนูเนาะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อาจจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะอยู่ในสถานะอะไรกันนะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู รูปแบบแล้วก็สถานการณ์ในความสัมพันธ์ก่อนเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่ชาวธาตุไฟค่ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงนะคะธาตุไฟขอไพ่หน่อยนะจ๊ะ คิงดาบ ใครสักคนที่ดูเหมือนแบบเพิกเฉยต่อเราหรือไม่สนใจเราหรือเปล่า ใครสักคนที่นิ่งๆใครสักคนที่ดูเหมือนแบบอารมณ์เสียหน้าหงิกหน้าเหวี่ยง ใส่เราหรือเปล่ามีคนนิ่งใส่คุณไหมมีคนทำให้คุณไม่สบายใจไหมคนคนนี้ คิงดาบ คิงเหรียญ เหวี่ยงไม่พอ นิ่งด้วย สนใจ สนใจแต่ตัวเองอะไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่ บางท่านเจอคนสนใจแต่งานสนใจแต่เงินแต่ไม่สนใจความรัก ห้าไม้เท้านะคะสถานการณ์มีความขัดแย้งในบางท่านทะเลาะกับคนคนนี้แต่ในบางท่านคือ พฤติกรรมการกระทำของเขาสร้างความสับสนไม่สบายใจให้กับคุณ นะคะ Lovers ถ้าเป็นคนรักกันคบหาดูใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกเหมือนหงุดหงิดแหละแต่เลิกไม่ได้ เพราะมีความรู้สึกเหมือน มันมีบททดสอบอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องไปกันต่อแต่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้คบกัน คุยแล้วยังไม่ได้คบหรืออะไรเงี้ยพี่ก็แอบมีความรู้สึกว่า อืม ถ้าใช้หลักเหตุและผลนะ คนคนนี้ไม่น่ารักหรอกหมายถึงนิสัยนะหน้าตาอีกเรื่องนึงนะเอานิสัยพฤติกรรมนิสัยหรืออะไรก็ตามไม่น่ารักอะทัศนคติหรือแบบ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้อะคุณยังรู้สึกว่าแบบ แต่มันก็ไม่ได้มาในเชนของ เพื่อนพี่น้องเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรอยู่ดีอะมันดูมาในเชนของคนคนรักอะ ไม่รู้เพราะอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม อะไร มีไพ่สามดาบอืม บางท่านเนี่ยบอกไปแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นคนรักต่อให้เขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณยังไงคุณก็ยังรักเขา สามดาบมีปัญหามีประเด็นแล้วแต่ถ้าเป็น ในเคสของ คนคนเนี้ยที่คุณยังไม่ได้คบอ่ะ คุณแอบรู้ด้วยนะว่าถ้าคุณแอบรักเขาไปแล้ว ให้ใจกับเขาไปแล้ว คนทรงประมาณเนี้ย น่าจะสร้างความอกหักให้กับคุณได้นะคะ เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกก็ดี หรือเป็นคนที่ ฉันไม่เปลี่ยนตัวเอง ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้มาอยู่นานแล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเพื่ออะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าต่อให้เขาเป็นคนแบบนี้ เขาก็ยังมีความรัก ยังมีคนรัก ยังหาคนอื่นได้อยู่ดี เขาจะ แล้วฉันจะเปลี่ยนเพื่ออะไร ฉันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ Tower มีเรื่องราว มีเหตุการณ์ มีอะไรบางอย่างที่ ถ้าเป็นคนรักอะ มันถล่มนะ บางเคสก็คือแบบวางกันไปแล้ว แต่ในบางเคสคือ หนักกว่านี้คืออะไรอะ Tower คือไพ่ของสถานการณ์ที่เรียกว่าฟางเส้นสุดท้าย ในหลายๆเรื่อง เหมือนแบบทนไม่ไหวแล้ว พอแล้ว อดทนมามากแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้ายังไม่ได้มี มีเหตุการณ์ในการคบกัน พี่แอบมีความรู้สึกว่าให้เรามาระวังเรื่องช็อก คือเราอาจจะไปเจอว่าเขาเป็นคนที่ไม่โสด หรือ เอ่อ เขาอาจจะมีพฤติกรรมหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า จะดีเหรอ ถ้าจะไป ไปต่อใน ในภาคแฟนหรือคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่ดาบ ปัจจุบันคนและเขาน่าจะคุยกันน้อยลง ถ้ายังไม่ได้คบกัน แต่ถ้าเป็นคนที่คบกันอยู่แล้วอะ น่าจะอยู่ในช่วงพักยกพักเบรก ก็เป็นไปได้ มันดูเหมือน คนที่สู้มาเหนื่อยจนไม่รู้ว่าจะสู้มาขนาดนั้นเพื่ออะไร ทำทำไม สี่ดาบมันดูเป็นไพ่พักยก มันดูเป็นไพ่พักเหนื่อย หรือเป็นไพ่หมดแรง บางท่านไม่อยากไปต่อแล้วกับความสัมพันธ์นี้ แต่บางท่านก็มีความรู้สึกว่าชะงักก่อนพักก่อน แต่ว่ามันน่าจะเป็นสภาพความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณแบบ พักแป๊บหนึ่ง หรือ หรืออยู่นิ่งๆก่อนอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ เด็กถือเหรียญ พี่ว่ามันเป็นสถานการณ์ของใครคนหนึ่งที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้แบบ ให้มันอยู่ในสถานะที่คุยกันได้อะยังมีคนใดคนหนึ่งยังเห็นความสัมพันธ์นี้มีค่าอยู่ ถึงแม้จะ ถึงแม้จะไม่ถูกอกถูกใจใคร แต่มันถูกอกถูกใจกันและกัน หรือเขาถูกใจเรา หรือเราถูกใจเขา อะไรประมาณนี้ค่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย มันไม่พอเหมาะพอดีสำหรับใคร แต่มันพอเหมาะพอดีสำหรับกันและกัน หรือเขาพอเหมาะกับเรา เราพอเหมาะกับเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่มีคนนึงเจ้าชู้หรือเปล่าคุณ ฮะ ชาวธาตุไฟคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้มีเราคนเดียวเปล่า อืม ควีนถือถ้วย แล้วก็สี่ไม้เท้า บางท่านถ้าเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่า คุณแบกรับสภาวะความพัง สภาวะความเหน็ดเหนื่อย สภาวะการตีกัน รวมไปถึงสภาวะการที่อาจจะเจอความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน มาแล้วก็ได้ แต่เหมือนยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่เลยอะ สี่ไม้เท้าอะยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่เลย พลีชีพมาก ในบางเคส เพราะว่ารัก รักคนที่ถือดาบใส่เรา รักคนที่นิ่งใส่เราเนี่ยแหละ แต่ในบางเคสถ้าเป็นคนที่แบบโสดกับโสดยังไม่ได้คบกันแบบแฟนอะมีความรู้สึกว่าคุณจะยังให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะว่าเรามีความรู้สึกเหมือนที่พี่บอกอะคุณรู้สึกว่าคนนี้มีนิสัยบางอย่างที่มันไม่น่ารักนะ แต่คุณยังให้โอกาสเขาอะคุณก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะ ว่ามันจะต้องมีเชนอะไรพิเศษในความสัมพันธ์นี้แน่ๆ ซึ่งขึ้นเลเวอร์มาตรงนี้ไง มันคือเชนหรือมันคือความเชื่อส่วนตัว อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ชาวธาตุไฟ ไปดูกันไปดูกัน ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกไงกับเขาธาตุไฟ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา สเตรน ไม่อยากให้ดูหน้าแมว ดูแมวแบบหัวฟูมากอะดูหน้าดิ หน้าแบบ อืม ค่ะ สเตรน สเตรน เออ เดี๋ยวปรับดูสิ กลัวมันไม่ชัด กลัวไม่ชัด อ่ะ ไปดูซิมีสเตรน ชาวสิงห์นะคะ ก็ได้ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา มีสเตรน มีคิงถือถ้วย สิบไม้ โอเค สิบถ้วย โอ้โห กองนี้ แปดถ้วย อ่ะ แล้วก็มีไพ่ควีนถือดาบ โอเค เดี๋ยวขยับไพ่นิดนึง นะจ๊ะ อืม อืม โอเค หน้าไพ่เขาล่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวธาตุไฟ เขารู้สึกไงกับคุณคะ เก้าดาบ พวกนางก็มีความเครียดวิตกกังวลอยู่เหมือนกันนะ มีเก้าดาบ หรือเขาคิดว่าเราเป็นคนคิดมาก คิดมากปะคุณอะ สองถ้วย Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย อืม ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย โอเค มาค่ะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเค ชาวธาตุไฟ พี่ว่าคุณพยายามหาข้อดีในความสัมพันธ์นี้มา ถ้าคุณกำลังดีลกับใครสักคนที่มันไม่น่ารักจริงๆ ในเคสอะคนที่ใช้ ใช้ชีวิตคู่หรือว่าเป็นคนรักกันแล้วนะ คุณอยู่ในโหมดที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณดูแลตัวเองไม่พอคุณต้องดูแลเขาด้วย สเตรนท์น่ะ ดูแลตัวเองก็ ก็ระดับหนึ่งแล้ว แต่คุณก็ต้องดูแลเขาด้วยนะคะ รู้สึกถึง การอยากถอยตลอดเวลา เขาทำให้คุณเข้าสู่โหมดของความหงุดหงิด ตลอดเวลา ความเหน็ดเหนื่อย ความท้อแท้ ตัวแบก อะไรก็ตาม คุณมีความรู้สึกว่าแบบอยากจะถอดใจอ่ะ เรารู้ว่าเรารัก เรารู้ว่ามันคือครอบครัว แล้วคุณก็รู้ว่าเขาอ่ะรักคุณ ในบางเคสรู้ว่ารักเพราะว่าพูด แต่ในบางเคสอ่ะ เราคิดว่าเขารักเรา เราคิด เพราะฉะนั้นถ้าแค่เราคิดเราต้องพิจารณาเนาะว่ามันมันตรงกับพฤติกรรมไหม เพราะพอมันขึ้นไพ่แปดถ้วยอะ ถ้ามันคือเวอร์ชั่นความสัมพันธ์ที่มันดีจริงๆอะ เราจะอยากเดินออกมาทำไม เราจะกลายเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เราจะกลายเป็นคนที่แบบ รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองมีปัญหาทำไม ควีนถือดาบเนี่ย นึกออกใช่ไหม ความสัมพันธ์นี้น่าจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเคสของ คนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วอะ เป็นคู่แล้วอะไรเงี้ย เขารู้ว่าคุณเครียดในเวลานี้ แต่เขายังคงชอบคุณอยู่นะ จากที่เห็น แล้วเขาก็รู้สึกมีความเสียใจด้วยกับความสัมพันธ์นี้ เคสที่หนึ่ง คือรู้สึกผิดสำนึกได้ขอโอกาส เคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกเครียด และถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนั้นจริง คุณภายในช่วงระยะเวลาไม่นาน พี่มองอย่างนี้นะ หลักเดือน สองเดือน สามเดือนอะไรประมาณนี้ คุณจะได้เห็นการที่เขาไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ อืม ที่เขาไปใหม่อ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะ แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยากจะดูดีในสายตาคนอื่นเสมอ แต่กับคุณเขาคือคนที่เสียประวัติแล้ว ติดเครดิตไปแล้ว ติดแบล็คลิสต์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะไปหาคนใหม่ มันเป็นอย่างนี้นะ ลอง ลองสังเกตดูนะ นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง เคสคนโสด ถ้าคุณและเขาโสด แล้วก็ยังไม่ได้คบกัน อยู่ในสถานะอะไรก็ว่าไป ยังไม่ได้คบกันนะคะ คุณค่อนข้างมีความรู้สึก strength อ่ะ โอเค มีความคิดถึง แล้วก็มันเริ่มมีความรู้สึกอยากที่จะ พี่มีความรู้สึกว่า strength มันคือไพ่ของการอยากที่จะสัมผัสเขา บางท่านตัวเขาเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ หรือเราเลี้ยงสัตว์ก็ได้ แต่มันน่าจะมีอะไรที่มีความชอบคล้ายๆกัน เออ เคสนี้พี่แอบมีความรู้สึกว่า คุณรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณรู้นะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกรักไหม รู้สึกชอบไหม รู้สึกเอ็นดู รู้สึกเมตตา หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเขารู้สึกรัก อันนี้ฝากไว้เลย ถ้าเขารู้สึกรัก คิงถ้วย สิบไม้ สิบถ้วย ทุ่มเท ทุ่มเทแบบออก action ออก action คุณอยากได้อะไร support เต็มที่ ให้เวลา ให้เวลาในที่เนี้ย มันไม่ใช่แค่เจียดเวลาของเขามาคุยโทรศัพท์ มาเทคใส่เราหรืออะไรเงี้ย มันคือการที่เขาเอาตัวเองมานั่งข้างๆคุณเลย แบบ Strength น่ะ แบบสิบถ้วยอะ มาประชิดมานั่งข้างๆใช้เวลาอยู่กับคุณ แต่พี่แอบมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเคยทำ part นี้กับคุณก็ได้ แต่ณปัจจุบันเขาไม่ทำแล้ว เพราะอะไรก็ไม่ทราบ เขาไม่ทำแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากไปต่อกับเราแล้ว เขาอาจจะเหมือนแบบเหงาๆ แล้วตอนนั้นอยากมีแฟน ตอนนี้ไม่อยากมีแล้วมั้ง อ่ะ หรือจริงๆแล้วเราไปพบว่าในความสัมพันธ์นี้ เอ้า love bombing นี่น่ะ จริงๆไม่โสด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ แต่คุณมีความรู้สึกเหมือน <coughs> คุณตั้งดาบใส่กับความสัมพันธ์นี้ไปละ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าจะพัฒนาได้แน่ๆ แล้วถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงคุณมีเกณฑ์ที่จะอายุแก่กว่าเขาได้ ถ้าเป็นในเคสที่สอง ต่อมาในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขามีความเครียด มีความวิตกกังวล เขาเป็น จะเรียกว่าเขาเป็นคุณต่างหาก คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเสียดาย ความสัมพันธ์นี้เคยเจอตัวกันแล้ว แล้วก็อาจจะเจอกันได้ด้วยเรื่องงาน เรื่องเงินเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ มีความรู้สึกว่าเขา เขาน่าจะ take action อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ในระยะยาว เพราะคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณจริงๆ ชาวธาตุไฟ อืม แล้ว แล้วคุณเป็นโอกาสที่เขาเสียดายด้วยนะ ไพ่ห้าถ้วยเนี่ย คุณเป็นโอกาสที่เขาเสียดาย สอง คุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขาเสียความรู้สึกก็ได้ ถ้าตอนแรกนะ สมมติเขาเข้ามาจีบคุณนะ อันนี้ อันนี้อีกเส้นเรื่องนึงนะนะ สำหรับคนโสดที่ไม่ได้คบนะ เขาอาจจะเคย take action เข้ามาในความสัมพันธ์เลย มาอย่างชัดเจนเลยว่าเข้ามาจีบไม่ได้มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไม่ได้มาเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน แต่เป็นคุณเองนั่นแหละที่ปฏิเสธเขา มัน อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณ ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่หรือคุณ มีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะ red flag จนเกินไปก็ได้ ทำให้เขาเสียความรู้สึก แล้วมันก็เป็นแผลในใจเขา แต่เขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณจริงแหละไพ่ก็ขึ้นเนี่ยสองถ้วย Wheel of Fortune หนึ่งถ้วยแล้วก็ไนท์ถือเหรียญเหมือนมีแพลนพัฒนาในระยะยาว ไปดูซิ การ take action ในความสัมพันธ์ค่ะ เขาตั้งใจที่จะ take action อะไรในความสัมพันธ์ มีเด็กถือดาบเหรอ สามไม้หนึ่งเหรียญ เด็กดาบ สามไม้ หนึ่งเหรียญ เหรียญใหญ่มากเลยอะ <laughs> เหรียญใหญ่ได้ใจเวอร์ หก ดาบโอเค โอ้เก้าดาบทำอะไรได้มั่งเนี่ยฮะ สองดาบคุยกับตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยยังงงๆกับชีวิตอยู่เลยอะมาดู เพราะมีสามดาบ หน้าไพ่ถ้าเป็นเคสของคนที่ เป็นคู่กันแล้วใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนด้วยความสับสนของเขาเขาคงหาเวในการหาทางออก ให้กับชีวิตแล้วคงเลือกจากสิ่งที่ สำคัญกับตัวเองมากที่สุด หนึ่งเหรียญน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ย เขาอาจจะเลือกเรื่องนั้นก่อนที่ไม่ได้เลือกเรา ถ้าเขาคือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะ เออแต่เขาเลือกมาจากการที่อะไรก็คือเลือกไปก่อน เลือกไปเพราะเครียดเลือกไปเพราะไม่รู้จะทำยังไงเลือกไปเพราะมีความรู้สึกว่าไปตุยเอาดาบหน้าหรืออะไรก็ว่าไปแต่มันมาจากความสับสน ในชีวิตของเขาปัญหาส่วนตัวหรืออะไรก็ตามค่ะ นั่นคือ plan ของเขาคือไปจากจุดนี้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะ toxic ขนาดไหนอาจจะปัญหามันอาจจะไม่ได้มาจากเราแต่มันอาจจะมาจากส่วนตัวเขาก็เป็นไปได้นะคะ เออเคสต่อมานะคะเคสต่อมาเพราะว่าส่วนนุงถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งในราศี ที่อยู่ ในธาตุไฟอ่ะคือเมษคือสิงห์คือธนูใช่ป่ะ พี่มีความรู้สึกว่าถ้า พลังงานตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของชาวสิงห์เพราะชาวสิงห์คือบุคคลผู้ที่มีดาวเสาร์เล็งดวงชะตาอยู่ ถึงแม้โอเคในในทางสุริยญาติดาวเสาร์จะยังไม่ได้ย้าย แต่ว่าในทางนี้ย้ายย้ายแล้วแล้วเดี๋ยวก็แบบพอเสาร์ย้ายปุ๊บราหูก็มา ก็มาเล็งต่ออะไรเงี้ยในตำแหน่งคู่อะไรเงี้ย มันก็อาจจะเอฟเฟกต์ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตรงกับเมษหรือธนูนะคะอาจจะไปค่อนข้างไปทางสิงห์ก็เป็นไปได้ นะ แต่ว่าให้ระมัดระวังไว้นิดนึงในบางท่านที่มีตำแหน่งดาวศุกร์ อยู่ในอยู่ในสิงห์ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อืม เพราะมันดาวแก่ความรักไง อืม ถ้าเป็นในเคสของคนที่ยังไม่ได้คบกันเนาะ ถ้าเป็นในเคสของคนที่ยังไม่ได้คบกัน อืม ถ้าเป็นคนเก่าที่หายไปมีเกณฑ์กลับมานะ อืม แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว พี่มีความรู้สึกว่าด้วยความเครียดแล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ก็อาจจะแบบ มันดูเป็นไพ่ของคนที่มีทางเลือกตัวเลือกหลายคนน่ะ อาจจะแบบ เออ เดี๋ยวคงเลือกขึ้นมาสักคนน่ะ แต่ขอไปหาที่ดีที่สุดก่อน คิดว่าอย่างนี้ นะคะ เออ เขาเป็นใครเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ของชาว ธาตุไฟ คุณและเขา ควีนถ้วย เดวิล อืม คิดว่าเจอเรื่อง toxic พอแล้วยังเจออยู่ไหม คิดว่าก็ยังเจออยู่ Devil The Sun เจ็ดดาบ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการคบกัน มันก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องที่เขาจะทำให้เราผิดหวังได้อีก เสียใจได้อีก หรือ เราก็อาจจะแบบจับโป๊ะได้ว่าในความสัมพันธ์นี้ อ้าว มีทางเลือกตัวเลือกอีกแล้ว มีไพ่แปดดาบ มีใครที่มีความรู้สึกว่าทำไมเรื่องแบบนี้เกิดแต่กับตัวเราเองบ้างไหม ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ไพ่แปดดาบขึ้นมาบอกว่า แล้วเราเลือกใคร แล้วเราอยู่กับใคร แล้วเราเลือกรักใคร อะไรประมาณเนี้ย มันเป็น มันเป็นเหมือนลักษณะแบบนั้น เราเป็นในสิ่งที่เราเลือก เราเป็น เราได้รับในสิ่งที่เราเลือก มันก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องย้อนกลับไปที่สาเหตุว่า แล้วเราเลือกใครอะ เราเลือกใคร เราเลือกคนแบบไหน เข้ามาอยู่ในชีวิตเรา เข้ามาเป็นคนที่เรามอบความรักให้ แต่เขามอบอะไรใส่เรา ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างนี้ หน้าไพ่สำหรับคนที่อยู่ด้วยกัน คุณอาจจะต้องเตรียมรับแรงกระแทกให้ดีนะคะ มันจะมีเรื่อง toxic เกิดขึ้น มันจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่แบบ เอ้า เปิด choice อีกแล้ว นอกใจฉันอีกแล้ว มีทางเลือกตัวเลือกโผล่เข้ามาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ ในบางเคสอะ คุณอาจจะชินไปแล้วกับเรื่องนี้ก็ได้ แต่ในบางเคสก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้า มาจนได้ฟังเส้นสุดท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นแบบนั้น ปวดหัวมาก พี่จะบอกว่าที่พี่ทำคลิปธาตุไฟนะ ตอนแรกอ่ะ มันอัดไปแล้วใช่ปะ อัดไปแล้วก็มีเสียงแมวทุกคน เสียงแมวแบบแง้วแง้วแง้วแบบแง้วดังมากอ่ะ อยู่แถวบ้าน แต่แง้วดังมาก อารมณ์แบบดิวกับคู่ไม่สำเร็จก็แง้วกันไปเรื่อยๆจนพี่แบบเลิกทำ แล้วมานี้รอบสอง ก็มีเสียงนู่นนี่นั่น เสียงรถแว้น เสียงเด็ก เสียงนู่นนี่นั่น ตึ๊ดๆ จนสุดท้ายเสียงโทรศัพท์ ไม่ใช่โทรศัพท์พี่ โทรศัพท์แม่ที่มาอยู่ในห้องพี่ เป็นไปได้ยังไง โอ้ยทุกคน ธาตุไฟเธอ ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่เธอจะต้องรู้หรือว่ายังไง แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถ่ายทอดออกมาได้ง่ายๆละกัน มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง เพื่อให้คุณรับรู้และให้คุณระวังกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอ่อ ห่วงใครก็ห่วงได้ แต่ห่วงตัวคุณเองก่อน อันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็ถ้าเป็นเคสของความสัมพันธ์แบบ อืม คนโสดที่ยังไม่ได้คบกัน พี่ก็แอบมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รู้ในความสัมพันธ์นี้ว่าจริงๆแล้วเขาโสดหรือไม่โสด เขามีใครหรือเปล่า อ่ะ เขามีใครหรือเปล่าในความสัมพันธ์ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าแบบ ถ้า ถ้าแค่มี choice ทางเลือกตัวเลือกพี่ว่าคุณโอเค แต่พอไพ่ขึ้น The Sun Devil อะ อีโซนประมาณตรงเนี้ย พี่แอบมีความรู้สึกว่ามันสามารถเป็นความสัมพันธ์แบบเปิดตัวตัวเป็นๆหรือรู้แล้วว่าคบหาใครได้เลยอะ อารมณ์ประมาณเนี้ย โอ้ย ขอไพ่ให้ธาตุไฟหน่อย ถ้าเป็นในเคสหลังอะ คนโสด คุณ คุณควรทำยังไงกับคนคนนี้ดี <coughs> สี่เหรียญ ควีนดาบ เออ ปิดใจ ถลึงตาใส่ <laughs> จิ้มดาบอะ ถูกแล้ว เพราะว่าคนคนนี้สถานะที่เหมาะที่สุดในการอยู่ในความสัมพันธ์คือเป็นเพื่อนแหละ เป็นอย่างอื่น เป็นอย่างอื่นไม่น่าจะ work ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกดีขนาดไหน แต่ว่าเขาอาจจะพาความไม่สบายใจมาหาเรา แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดขัดใจอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณดูแล้วกันว่าคนคนนี้เป็น เป็นประโยชน์ในด้านไหนในการมีชีวิตในวงโคจรของเราอะ ประโยชน์ในด้านเพื่อน ประโยชน์ในด้านการงาน การเงิน หรืออะไร connection อะไรก็ตาม หรือ knowledge อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย แต่ว่าดูแล้วยังไม่ใช่คนที่เหมาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ อืม มันเหมือนประมาณว่ามันไม่ใช่คนที่เรารู้สึกรักหรือรู้สึกชอบด้วย ทุกๆคนมันจะพัฒนาได้ ใช่ ภพชาติที่แล้วอาจจะเป็นคู่เราก็ได้ แต่ชาติเนี้ย มันอาจจะสถานะอื่นก็อาจจะเหมาะกว่าก็ได้ แล้วก็เปิดใจให้คนใหม่ๆ ถามไพ่สิ แล้วคุณมีโอกาสเจอคนอื่นนอกจากคนนี้ป่ะ ชาวธาตุไฟ อันนี้เปิดให้ทั้งคนที่แบบกำลังจะปล่อยความสัมพันธ์ไปกับคนที่แบบยังไม่มีแฟนนะนะ ยังไม่มีคู่นะ ธาตุไฟขอไพ่หน่อย Judgment จ้ะ Justice มาอยู่แล้ว Judgment Justice Wheel of Fortune สามดาบ หกเหรียญ แปดดาบ ไพ่บอกว่าเธอ จังหวะของเธอมันมาอยู่แล้วนะคะ ในเมื่อตอนนี้จังหวะของเธอมันคืออยู่ในช่วงอกหักผิดหวังเสียใจใช่ไหมอ่ะโอเค ไพ่บอกว่าถ้าเรียนรู้มาถึงขั้นตอนนี้แล้วอะที่เหลือมันคือขั้นตอนของการออกมาจากพื้นที่ที่ก็ไม่ได้ปลอดภัย ออกมาจากพื้นที่ตรงนี้ซะ คุณจะขังตัวเองไว้ตรงนี้ทำไม เดินออกมาหลังจากนั้นคุณก็จะเป็นผู้ที่ ถูกเลือก ไม่ใช่ถูกเลือกให้ผิดหวังนะ ถูกเลือกให้สมหวังบ้าง แต่มันขึ้นอยู่กับคุณ เพราะถามว่าณปัจจุบันขั้นตอนของคุณอยู่ตรงไหน ขั้นตอนของคุณอยู่ตรงอกหักใช่ไหมล่ะ มันผ่านด่านนี้มาแล้ว ถ้าคุณเอาตัวเองออกมาได้ คุณจะได้เจอความรักที่มันชัดเจน คุณจะได้เจอความรักของคำว่า เป็นผู้ถูกเลือกสักที มีคนมาชูฉันสักที มีคนมาจริงจัง มีคนมาแบบทุ่มเท อารมณ์ของการที่ได้เป็นผู้รับ หลังจากที่คุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอด อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค คุณเลือกได้ ควีนถือไม้ คุณเลือกได้ โอกาสอยู่ที่ตัวคุณ จบไปแล้วสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลัง ในเดือนเมษายนของชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ